ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงของ IT Focus นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสกันไปเลยนะคะในรูปแบบการสื่อสารที่เป็นที่นิยมของคนในยุคปัจจุบันนี้นะคะกับการสื่อสารในรูปแบบของสังคมออนไลน์ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Twitter แล้วก็ Facebook นั้นก็น่าจะมีการพูดถึงมากที่สุดนะคะแต่ว่าล่าสุดนั้นก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนั้นอาจจะลืมไปแล้วนะคะกับการใช้งานผ่านรูปแบบของบล็อกนะคะมีการหยิบยกค่ะเอาผลสำรวจนะคะของมหาวิทยาลัยชื่อดังค่ะแมสซาชูเซตส์นะคะที่ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีบริษัทเอกชนหลายๆ บริษัทนะคะที่มีการบอกลาการสื่อสารกับผู้บริโภคนะคะผ่านทางบล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่อยๆ fade ลงมานะคะเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยการสื่อสารผ่านบล็อกนั้นมีน้อยลงนะคะซึ่งหลายๆ คนอาจจะเคยรู้จักแล้วก็เคยใช้งานบล็อกกันเป็นอย่างดีนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าทิ้งเข้าไปเลยนะบางคนบอกว่าแหมบล็อกนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้แตะเลยจนทำให้บล็อกนั้นแทบจะร้องไห้แล้วนะคะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้นะคะว่าการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ที่ทวีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นในโลกของออนไลน์นั้นเนี่ยจะส่งผลอย่างไรในแง่ของการใช้งาน และก็ในแง่ของพฤติกรรมของผู้บริโภคบ้างนะคะ เราไปคุยกันเลยดีกว่าค่ะกับผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้นะคะ อาจารย์มนตรีอินทโชติค่ะ ท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และก็ท่านยังเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์มัลติมีเดียด้วยนะคะ ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นค่ะอาจารย์มนตรีคะอย่างที่บอกไว้ว่าผลสำรวจล่าสุดนะคะของทางแมสซาชูเซตส์เนี่ยนะคะที่มีการพูดถึงตัวบล็อกนะคะบริษัทยักษ์ใหญ่ก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อสาร
ครับ ครับ
ผ่านบล็อกไปถึงผู้บริโภคตอนนี้ก็ค่อยๆ
ครับ
fade ลดลงไป เราพูดถึงบล็อกสักนิดนึงคิดถึงเขาสักนิดนึงก่อนค่ะตอนนี้เขาร้องไห้แล้วนะ
ครับจริงๆก่อนที่จะพูดถึงบล็อกเนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ยจริงๆทุกๆคนเนี่ยอยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับก็จะเกิดธุรกิจการให้บริการ
ค่ะ ค่ะ
hosting นะครับก็คือให้บริการทางด้านเว็บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนกลุ่มใหญ่ที่ไม่มีความรู้ทางด้านการพัฒนาเว็บนะครับก็เลยมีกลุ่มกลุ่มคนที่ให้บริการทางด้านการเขียนบล็อกนะครับซึ่งการเขียนบล็อกเนี่ยมันผู้เขียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางด้านการพัฒนาเว็บนะครับโดยสามารถกรอกข้อมูลได้เลยหรือใส่รูปภาพใส่วิดีโอต่างๆเข้าไปนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เป็นการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวหรือในรูปแบบของบริษัทองค์กรเล็กๆก็ได้
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยพอให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลที่แต่ละคนมีความรู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยผู้ใช้เนี่ยนะครับก็จะเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวออกไปแต่ว่าเนื่องจากว่าการตอบรับจากสังคมแรกๆเนี่ยตอบรับค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ อืม
จนกระทั่งมีโซเชียลมีเดียนะครับมาเข้า เข้ามานะครับที่ตอบโจทย์ได้มากกว่า
อืม
ก็เลยทำให้บล็อกเนี่ยนะครับถูกลดจำนวนผู้ใช้ไป
ค่ะ
นะครับ
ก็คือกลุ่มของโซเชียลมีเดียที่เข้ามาที่อาจารย์ว่าเนี่ยก็อย่างที่เราฮิตๆกันอยู่นะ Facebook แล้วก็ Twitter นะคะก็น่าจะเป็นเอ่อสองโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละที่เป็นเอ่อชื่อเป็นชื่อดังเออจริงๆมีเยอะ
ใช่ ครับ ครับ จริงๆก็มีอีกหลายอันนะครับก็อย่างเช่น Foursquare หรือ LinkedIn นะครับ
ใช่ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันที่แชร์รูปภาพอันนี้ก็ถือว่าเป็นโซเชียลมีเดียด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นแชร์วิดีโออย่างยูทูบเองก็เป็นโซเชียลมีเดียด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
แต่จริงๆอาจารย์อาจอาจจะต้องอธิบายสักนิดนึงว่าความต่างของเจ้าบล็อกนะคะกับกลุ่มของโซเชียลมีเดียที่เป็น Facebook Twitter หรือว่า Foursquare ต่างๆเนี่ยมันต่างกันไง เพราะว่าจริงๆมันก็ถือว่าเป็นเป็นสื่อในกลุ่มของ
ครับ
ไมโครมีเดียเหมือนกันเนี่ยค่ะอาจารย์
จริงๆมันเป็นสื่อกลุ่มเดียวกันนะครับแต่อย่างที่บอกก็คือว่าการใช้งานบล็อกเนี่ยนะครับเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงลึก
ค่ะ
หรือเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดดังนั้นก่อนที่จะเขียนบล็อกขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีการค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องก่อนที่จะเขียนลงไปดังนั้นระยะเวลาในการเขียนบล็อกเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควร
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อที่ให้ข้อมูลเนี่ยมันแน่นแล้วคนที่มาอ่านก็จะได้เชื่อถือนะครับ
ค่ะ
ส่วนโซเชียลมีเดียเนี่ยจะเน้นไปที่รวดเร็วนะครับคิดอะไรได้ก็พิมพ์ลงไปนะครับประกอบกับมีเทคโนโลยีทางด้าน
ค่ะ อา
mobile ที่ปัจจุบันมีสมาร์ทโฟนทุกทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
ที่สามารถแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียโดยคิดอะไรได้ก็โพสต์ลงใน Facebook หรือ
ถูก
Twitter
ค่ะ
หรือการแชร์รูปภาพหรือลง YouTube แม้กระทั่ง YouTube เนี่ยก็สามารถถ่ายวิดีโอแล้วโพสต์ขึ้นลงเซิร์ฟเวอร์ได้เลย
ค่ะ
นะครับตรงนี้คือความแตกต่างพอ
อืม
คนเห็นว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันใช้งานง่ายแล้วทันทีทันใดได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นคนก็เลยจะหันไปใช้โซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าบล็อกเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกหายไปซะทีเดียวไม่ลืมไปซะทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ลืมไปเสียทีเดียวใช่ๆค่ะ
ก็คือว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่
อืมๆ
ต้องการให้ข้อมูลที่ตัวเองมีความรู้เนี่ยเข้าไปในในบล็อกของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์พูดถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือเกมนึกออกเลยนะยุคแรกๆของการใช้งานบล็อกในบ้านเราเนี่ยในเชิงวิชาการนะคะอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยหรือว่าแม้แต่นักวิจัยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ของสถาบันแห่งหนึ่งอย่างเกมเคยไปสัมภาษณ์ทางด้านของซอฟต์แวร์พาร์คนะคะ
ครับ
ก็จะใช้เจ้าบล็อกนี่แหละค่ะในการที่จะสื่อสารงานวิจัยร่วมกันนะคะหลังจากนั้นก็มีความนิยมเพิ่มมากขึ้นจนมากลายเป็นอีกหนึ่งสื่ออย่างในด้านของบางสื่อเนี่ยนะคะเป็น
ใช่ ใช่ครับ ครับ
mass media เนี่ยก็นำเอาเจ้าไมโครมีเดียอย่างบล็อกเนี่ยมาใช้เหมือนกัน
ครับ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยความง่ายของการใช้งานในกลุ่มของ
ครับ
Facebook แล้วก็กลุ่มของ Twitter หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆเนี่ยกลับเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเพราะว่ามันจะสามารถที่จะแสดงอารมณ์หรือว่าแสดงความต้องการของเราได้ในทันทีนะคะก็เรียกว่าตอบสนองคนในยุคปัจจุบันที่ต้องการความรวดเร็ว
ได้ทันทีครับ รวดเร็วใช่
นะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดว่าถามถึงในเรื่องของ โซเชียลมีเดียที่มาแรงที่แรงที่สุดเนี่ยอาจารย์ว่าน่าจะเป็นโซเชียลมีเดียในกลุ่มไหนตัวไหนคะ
ครับ ก็คงเป็นอ่า Facebook กับ Twitter นะครับ
ค่ะ
จริงๆอ่าการใช้งานของของทั้งสองอันนี้ก็คล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
อ่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
คนที่ใช้ Facebook เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านโซเชียลค่อนข้างเยอะ คือเผยแพร่ข้อมูลแชร์หลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน แต่ว่า Twitter เนี่ยเป็นการอ่าโพสต์ข้อความที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเหมือนกับกระจายข่าวสารมากกว่านะครับ
อืม
อาอย่างคนที่ต้องการข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วเนี่ยบางคนก็ติดตาม follow Twitter เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยจะมีทั้ง
ค่ะ
Facebook ทั้ง Twitter เลย
อืม
นะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนชอบอันไหนมากกว่ากัน
ค่ะ อานะคะตอนนี้ก็จะเห็นว่านอกจากจะมีดารานักแสดงนะคะที่มีการใช้งาน
ครับ
Facebook แล้วก็ Twitter เนี่ยเยอะมากๆเยอะใช่ไหมคะ
อย่างดาราเนี่ยจะใช้ Twitter ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะเน้นไปที่ให้ข้อมูลมากกว่า เพราะว่าจะเน้นไปที่คน follow
ค่ะ
เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะชอบนะครับ
ใช่ นะคะจริงๆอยากจะให้มีผลสำรวจเนอะจริงๆเขาเคยมีการสำรวจนะคะว่า
ครับ
Twitter ของใครนะคะที่มี follow มากที่สุดเออเดี๋ยวถ้ามีเวลานะในช่วงของ
มากที่สุดครับ
ไอ ที Update เนี่ยเราจะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันโดยเฉพาะผู้ใช้
ครับ
Twitter ในบ้านเราที่เป็นคนดังต่างๆนะคะแต่ว่าสำหรับสำนักข่าวนะคะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าสำนักข่าวชื่อดังหลายๆแห่งในบ้านเราก็ใช้
ครับ
Twitter เป็นสื่อกลางนะคะใช่ค่ะในการรายงานข่าวให้กับคอข่าวในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะขณะที่
ในการรายงานข่าวใช่ ครับ
Facebook เองเนี่ยอาจจะมีการใช้งานในรูปแบบของธุรกิจเยอะมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับ ก็คือเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยนะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ mass media นะครับก็คือพวกเอ่อทีวีหรือวิทยุ
วิทยุค่ะ
นะครับในการโฆษณาประชาสัมพันธ์
หนังสือพิมพ์อีกใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยอ่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับสังคมก็เปลี่ยนไปนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กมีผลกระทบต่ออาทางธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะแบ่งงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับมาโฆษณาในทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนบริษัทขนาดกลางเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะสุดเลยก็คือ
อืม
สามารถโฆษณาได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ควบคุมงบประมาณได้
อืม
แล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรงเพราะว่า Facebook เนี่ยสมมุติอยากอยากจะส่งข้อมูลไปถึงใครเนี่ยก็กระจายข้อมูลของตัวเองไป
ค่ะ
อันนี้ก็จะถึงโดยตรงเพราะว่าคนเนี่ยจะเข้ามาใช้ Facebook มากกว่า
อืม
สิ่งอื่นๆเลย
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเช้ามาเช็คละ
ใช่
กลางวันเช็คละเช็คแทบทุกวินาทีเลยโดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยนะครับ
<laughs> ทุกวินาทีนะ ค่ะ
ระหว่างเรียนก็จะเช็ค Facebook ไปด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์เจอบ่อยใช่ไหมคะเนี่ยอาจารย์ปราบเลยนะคะเอาโทรศัพท์มาฝากไว้ที่อาจารย์แล้วอาจารย์ก็เอากลับบ้านเลย <laughs> จะได้เช็คแทน
เจอบ่อยครับ ฮะ อ๋อครับ ครับ
บางคนก็เช็คอินเข้าไป บางคนก็
ใช่
อาจจะโพสต์รูปเข้ามานะคะตลอดเวลานะคะ
ครับ
ก็อันนี้แหละค่ะเป็นความทันสมัยของเรื่องราวเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook เนี่ยก็อาจจะมีบริษัทใหญ่ที่หันทุ่มงบประมาณมาลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยอาจารย์มีพอจะมียกตัวอย่างบริษัทบ้างไหมคะที่เกมนึกออกเนี่ยก็น่าจะมีอย่าง
มาลงส่วนหนึ่ง
Hard Rock Hotel นะคะที่ก็ถือว่าเป็น
ครับ
chain ในกลุ่มของธุรกิจโรงแรมชื่อดังที่มีสาขาทั่วโลกเนี่ยนะคะก็มี
อ่า
Facebook เหมือนกัน
ใช่ครับ
มาทุ่มตลาดทางด้านการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้
มาโฆษณาโฆษณาผ่านทาง Facebook เพราะว่า Facebook เนี่ยอ่าจะมีระบบการโฆษณาด้วยด้วยตัวเองนะครับใครก็สามารถสมัครเข้าไปได้แล้วก็
อ่า ค่ะ อืม
อ่าอยากจะให้โฆษณาขึ้นกี่ครั้ง ก็ได้
ค่ะ
นะครับหรืออย่างอ่าพวกบริษัทเกมต่างๆเนี่ยผมเห็นเยอะมากคือเวลาเวลาเล่น
ค่ะ
Facebook เนี่ยจะเห็นอ่าโฆษณาที่เป็นเกมออนไลน์ต่างๆเนี่ย อ่ามาลงตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วเวลาคนเห็นเนี่ยก็ก็อย่างน้อยก็คือผ่านตาบ้าง
ค่ะ
ทำให้เกิดอ่า
อืม
value ของของโฆษณาเองด้วย นะครับเพราะว่า
ค่ะ
สื่ออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตหรือการใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะลงโฆษณามาทางทาง Facebook หรือ Twitter เข้ามาด้วย
อืมนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็น
นะครับ
Facebook ของตัวเองนะคะที่ไป register
ครับ
ก็สามารถจะลงโฆษณาโดยที่ไม่ต้องเสียต้นทุนนะคะเพราะว่าเป็น
ใช่ครับ
Facebook ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะมีทำเป็นแฟนเพจขึ้นมาให้มีแฟนเพจมาคลิกไลค์ต่างๆนานาเนี่ยนะคะรวมไปถึงกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครือข่ายของกันและกันก็อาจจะมี
ใช่ อ่าใช่ ครับ ครับ
LinkedIn เข้าไปเชื่อมไว้ในธุรกิจที่อยู่ในประเภทเดียวกันหรือเป็น
ครับ
chain ใกล้ๆกันก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้โหฟังดูแล้วก็ดูทันสมัยมากๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมัน save cost แล้วก็ลดต้นทุนนะคะให้กับผู้ประกอบการในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ประกอบการรายเล็กๆเป็น
ใช่
เอส เอ็ม อี เนี่ยหรืออย่างตอนนี้โอ้โหฮิตมากเลยอาจารย์มีขายของเนี่ยเป็นธุรกิจเปิดใหม่ใน
ครับ อ๋อ
Facebook เยอะมาก
ใช่ครับ
นะคะมีขายผ้าพันคอนะอันนี้
เสื้อผ้า
นักช็อปเสื้อผ้า
อ่าครับผมรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เกมเห็นโอ้โหมีหลายๆแฟนเพจที่แบบเรียกว่าชื่อดังก็มีไปคลิกกันเยอะๆเหมือนกันนะคะ
คือตรงเนี้ยอ่ามันไม่มีต้นทุนในการผลิต พวกอ่าเว็บไซต์หรือระบบการจ่ายเงินต่างๆนะครับจริงๆตรงเนี้ยมันสามารถขายเหมือน
อืม
direct sale ได้เลย โดยที่โดยที่อ่าผู้ใช้เนี่ยสามารถซื้อขายได้ทันที
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการทำการตลาดของผู้ประกอบการในยุคปัจจุบันนี้แต่ในขณะเดียวกันอาจารย์คะเราพูดถึงในแง่ของประโยชน์กับกลุ่มของผู้ประกอบการทีนี้ประโยชน์ของกลุ่มผู้ใช้งานนี่เป็นเป็นเป็นคนทั่วไปค่ะอาจารย์อยากจะให้หยิบยกในเรื่องของข้อดีและก็อาจจะแถมด้วยข้อเสียสักนิดนึงอาจารย์มีข้อแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ครับ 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 จริงๆอ่าถ้าเน้นไปที่ Facebook เนี่ยนะครับมันมีฟังก์ชันเยอะแยะเลยในในการช่วยในการอ่าทำงานต่างๆนะครับอ่าผู้ใช้สามารถสร้างกลุ่ม เป็นเครือข่ายภายในก็ได้ใช้ในการบริหารงานต่างๆอย่างเช่น เรามีกิจกรรมทำงานกิจกรรมต่างๆสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็สร้างมากรุ๊ปเป็น close group นะครับแล้วก็พูดคุยกันในระหว่างการทำงาน
อืม
แลกเปลี่ยนความเห็นกันในกลุ่มย่อยก็ได้หรือจะสร้างเพจ สำหรับโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก็ได้
ค่ะ
ตรงนี้คือประโยชน์ของมันเนี่ยสามารถทำให้การสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว
อืม
โดยที่ไม่ต้องมานัดประชุมกันมาเจอหน้ากัน
อืม
คือมันตอบโจทย์การใช้งานค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยการประชุมการลดน้อยลง แล้วก็การทำงานก็เคลื่อนไหวเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวประโยชน์ของมันเนี่ยก็มีเยอะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับตรงที่ถ้าเกิดข่าวในแง่ลบเนี่ย
อา ค่ะ
ถ้าเกิดลงไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
ปึ๊บ
รวดเร็วมาก
พรึ
คือมันสามารถกระจายได้อย่างรวดเร็วแล้วมี Impact Factor ต่อสังคมอย่างมาก
บ กระจายอย่างรวดเร็ว อืม
นะครับ จะเห็นได้ว่าอย่างสมมุติเวลามีคลิปอะไรที่เป็นในทางลบเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันกระจายเร็วมาก แล้วก็
อืม
สื่อใหญ่ๆก็มาดู หรือคนก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
อันเนี้ยคือคือในแง่ลบของโซเชียลมีเดียก็คือ
ค่ะ
ข้อมูลที่เป็นในแง่ลบหรือข้อมูลที่ไม่จริง ถ้าเกิดถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
อืม
จะทำให้คนเข้าใจผิดได้
ค่ะ นะคะก็ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆนะคะที่อยู่ในโลกของออนไลน์
นะครับ
ปรากฏว่าอาจจะเป็น Impact หรือว่าสร้างผลกระทบที่เป็นแรงกระเพื่อมเลยนะคะใหญ่ถึงขั้นระดับชาติได้เหมือนกันนะคะอาจารย์นะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญของแวดวงออนไลน์ที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ
ฮะ
ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็อาจจะมีทั้งในแง่ของผลกระทบที่ตัวผู้ใช้งานเองจะต้องมีการพิจารณาในเรื่องของการใช้ด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ถามถึงความเร็วนะคะของเทคโนโลยี
ครับ
เราอาจจะทราบกันมาพอสมควรแล้วว่าเจ้าโซเชียลเน็ตเวิร์กเหล่านี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ มันใช้งานแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแทบจะทุกวินาที
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อกี้เราคุยถึงบล็อกไปแล้วนะคะอาจารย์แล้วก็มาคุยถึงเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
ครับ
อาจารย์ว่าจะมีอะไรมาฆ่าเขาให้ตายไหมคะ เพราะว่าอย่างบล็อกนี่ยังถูกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook Twitter หรือ iTunes YouTube เนี่ยถูกลบไปเลยนะคะอาจารย์ว่ามันจะมีอะไรมาฆ่าเขาได้ไหมคะ
คือผมมองว่าด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันมันจะมาตอบโจทย์ความต้องการของมนุษย์
อืม
คืออะไรก็ตามที่ที่เป็นเทคโนโลยีแล้วมาตอบโจทย์ความต้องการของมนุษย์ได้เนี่ย
ค่ะ
สื่อนั้นก็จะมาแทนที่ คือมันเหมือนเป็นยุคสมัยอะครับ คือถ้าถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยนไปแล้วมีอะไรใหม่ๆเข้ามาของเดิมมันก็จะถูกค่อยๆให้ความสำคัญลดน้อยลง
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละถ้ามีเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
จะเห็นได้ว่าปัจจุบันมีเริ่มใช้เทคโนโลยีทางด้านของการเขาเรียกว่า speech recognition คือคือการจดจำเสียงอะไรพวกนี้คือ
ค่ะ
อีกหน่อยมันอาจจะมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับทางด้านนี้เข้ามา
อืม
ทดแทนก็ได้
ค่ะ
คือต่อไปอาจจะไม่มีไม่มีการใช้งานทางด้านมือถืออาจจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็ก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ เออ นะคะ เพราะว่าเราก็เห็นในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะคะอาจารย์ที่จะมีเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่
ครับ
ๆ ออกมาเสมอ
ฮะ
ๆ เลยนะคะ เป็นการสั่งการด้วยเสียง เป็นการสั่งการด้วย เลนส์ม่านตานะคะหรือแม้แต่กระทั่งคือหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่เราไม่คาดคิดเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้บนโลกของเทคโนโลยีนะคะตัวของผู้ให้บริการที่เป็น
ฮะ ครับ
provider สำคัญสำคัญอย่างทางด้านของ Facebook Twitter เหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีการพัฒนานะคะให้ดึงผู้ใช้งานเนี่ยตรึงอยู่กับผู้ให้บริการเหล่านี้เนี่ยให้นานที่สุดนะคะเราก็คงจะได้เห็นแล้วค่ะว่าบริการของ
ครับใช่ครับ ครับ
Facebook Twitter หรือว่า Social Network อื่น ๆ เนี่ยก็จะเพิ่มฟังก์ชันให้ตรงใจผู้ใช้งานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราไปพักกันครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะคะต่อยอดกันค่ะกับเรื่องของ
ครับ
Social Network อย่าง Facebook ตอนนี้ก็มีไทม์ไลน์เข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะคะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการใช้งานให้โอ้โหเจาะจงละเอียดถึงพฤติกรรมการใช้งานของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักกับไทม์ไลน์กันต่อค่ะ
ครับ